Go to Green Office เปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสำนักงานสีเขียว บี ซี เอ็น ซี Green Office ตอนที่สาม การปฏิบัติตามกฎหมาย อี พี สอง การดำเนินกิจกรรมสำนักงานสีเขียวต้องปรับปรุงการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นโยบายสิ่งแวดล้อมที่ดีจะต้องมีความชัดเจนและง่ายต่อการอธิบายแก่พนักงานในสำนักงาน รวมถึงบุคลากรภายนอก และผู้สนใจทั่วๆไป พร้อมทั้งสามารถปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยต่อเหตุการณ์อยู่เสมอ สะท้อนให้เห็นสภาวะและข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไป และเผยแพร่แก่บุคลากรภายในและสาธารณะให้รับทราบทั่วถึงกัน การดำเนินการสำนักงานสีเขียวให้สอดคล้องกับกฎหมายของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ บี ซี เอ็น ซี Green Office มีอะไรที่สำคัญบ้าง วันนี้จะมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ หลังจากที่ได้นำการเสนอการปฏิบัติตามกฎหมาย อี พี หนึ่ง ไปแล้วนะคะ ยังมีข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ สี่ ด้านอากาศ ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว เรื่องการควบคุมควันไฟและฝุ่นละอองจากการเผา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปล่อยปละละเลยให้ต้นไม้หรือวัชพืชที่ตนปลูกไว้ หรือขึ้นเองในที่ดินของตนให้เหี่ยวแห้ง มีสภาพรกรุงรัง หรือปล่อยปละละเลยให้มีการทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย และสภาพที่อาจทำให้เป็นการเสี่ยงที่จะก่อเกิดเพลิงไหม้รุกลามเป็นบริเวณกว้าง ห้ามเผาขยะ หญ้าแห้ง ต้นไม้ หรือสิ่งอื่นๆ ที่ทำให้เกิดควันหรือฝุ่นละออง อันเป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชน ห้า ด้านพลังงาน พระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การอนุรักษ์พลังงานในอาคาร โดยการลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่เข้ามาในอาคาร การใช้วัสดุก่อสร้างอาคารที่จะช่วยอนุรักษ์พลังงาน เป็นต้น ประกาศกระทรวงพลังงาน เรื่อง การกำหนดค่าสัมประสิทธิ์ สมรรถนะขั้นต่ำ ค่าประสิทธิภาพ การให้ความเย็น และค่าพลังงานไฟฟ้า ต่อความเย็นของระบบปรับอากาศ ที่ติดตั้งใช้งานในอาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบสอง เครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก ขนาดวัตต์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องขนาดใหญ่ เครื่องทำน้ำเย็น สำหรับระบบปรับอากาศต้องมีค่าพลังไฟฟ้าต่อตันความเย็นไม่เกินกว่าที่กำหนดไว้ หก ด้านสุขภาพ พระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ หรือเขตปลอดบุหรี่ ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง ลักษณะและวิธีการในการแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ และเครื่องหมายเขตสูบบุหรี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องมีการแสดงสัญลักษณ์ เขตปลอดบุหรี่ขนาดใหญ่ เห็นชัดเจน และมีข้อความว่า ห้ามสูบบุหรี่ ฝ่าฝืน มีโทษปรับตามกฎหมาย เจ็ด ด้านอื่นๆ กฎกระทรวงกำหนดพัสดุ และวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พัสดุส่งเสริมความมั่นคง ด้านพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติ โดยการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยพิจารณาจากขั้นตอนการจัดหาวัตถุดิบการผลิต การขนส่ง การใช้งาน การนำกลับมาใช้ การแปลใช้ใหม่ และการนำไปกำจัด ยังมีข้อมูลและสาระดีๆ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายของสำนักงานสีเขียว ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี เอ็น ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเมนู Green Office Go to Green Office เปลี่ยนสำนักงานให้เป็นสำนักงานสีเขียว ใช้พลังงานอย่างประหยัด ร่วมขจัดมลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บี ซี เอ็น ซี Green Office